สบายดีสบายดีพี่น้องโปรไปเบิดสุกุสุกุนพี่น้องจ๋าบรรยากาศช่วงบ่ายค่ำๆพี่น้อง แต่ว่ากะบาดแดดบาดมืดฝนอยู่ฟ้าก็ห้องหึมหึมบางเทื่อก็มืดมากอันนี้มืดอยู่คล้ายๆฝนสิตกมืดมาแล้ว บรรยากาศดีพี่น้อง บรรยากาศบ้านนา นอนใต้ต้นส้มเสียว มันโฮมเย็นอยู่แต่ละมื้อกะ อยู่นี่ล่ะเนาะเวลาว่าง นอนหลับไปตื่นหนึ่งแล้ว พี่น้อง เห็นบ่ยายลุนแล้วสอนผู้เดียวอยู่กลางทุ่งอะแล้วสอนฮวกเนาะเดี๋ยวจะให้ดูยายลุนซ่อนอยู่ ยายลุนสอนฮวกผู้เดียวอยู่กลางทุ่งพี่น้องเห็นบ่เพิ่นสอนแย่งเนี่ยแต่ว่าสอนผู้เดียวนำมันหน่อยเพิ่นสอนแล้วเพิ่นก็เก็บเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูนะจ๊ะแสดงว่ามีผู้สอนนำเพิ่นยังสอนผู้เดียวอยู่แถวนาลุงเลินเดี๋ยวจะพาไปดูเสื้อบ่ว่าพี่น้องมื้อฝนตกแห้งๆตอนเช้ามื้อนั้นน่ะปลามันออกจากสระบ่าวหมีปลาเข็งมันบืนออกณตอนนี้ลูกมันออกลูกหลายหลายแถวให้หน้านี่เมื่อวานนี่ลุงเลินมันไปตักหมองน้ำขอนนะมาปล่อยมีแต่ลูกปลาเข็งฝนตกแล้วมันออกมาวางไข่เนี่ยมันกำลังอันกำลังขอนกำลังแห้งไหมยังเหลือแต่น้ำรองกลางนี่คือให้นี่คันฝนบ่ตกอีกมื้อนี่บกเด้แต่อันนี้ก็มืดฝนอยู่มื้อนี้หวกนะแซวๆอยู่แต่ส่วนใหญ่คนนอกเขาบ่ค่อยมาสอนบันไดมีแต่อำมาลากับเจเจี๊ยบสอนเนาะแต่มื้อนั้นนะมันมีคนนอกเขาเจ้าเขามาสอน เห็นเจ๊เจี๊ยบบอกว่าฮวกหลายหลายส่อนสองบาทมื้อนั้นได้เป็นถ้วย ป๊าดยายลุน มันหลายปานนั้นติ
สบายดีพี่น้อง
ป๊าดท่านผู้ชม
สอนหัวพี่น้อง
เออมันกำลังใหญ่พี่น้องจ๋าเนาะ ขออนุญาตนะจ๊ะ
อย่าดราม่ายายรุ่นได้พี่น้อง
สำหรับคนที่ไม่กินฮวกหรือว่าสงสารฮวกก็สิว่าเอ้ยปล่อยมันไปเถอะ
เฮ็ดได้แหละ อาหารมนุษย์มานะ
แต่ว่าก็บ่ว่ากันถามว่าบ่มีกินบ่บ่มีก็บ่กินหรอกแต่ว่า
กินแล้วเว้ยไปหมกแซ่บไปดอก
มันเป็นอาหารบ้านเฮาเนาะ เขาบอกว่าหมกแซ่บไปอูแซ่บไปแกงแซ่บลูกอ๊อดนั่นเองหรือว่าลูกฮวกลูก
หมกหัวแซ่บไปดอก
นี่กำลังออกขาหลังก็มี ก็เข้าใจอยู่สัตว์โลกพี่น้อง
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
วันนี้นะนี่เป็นตัวมันเต้นออกไปแล้วฮวกเขียดก็มีบ่
ขา มี
อู้ฮวกเขียดก็มีฮวกเขียดกับฮวกกบถามว่ามันแตกต่างกันจังได ถ้าฮวกเขียดอีโม มันสิมีหางสีดำพี่น้อง
นี่กระปั๊มจุก
นี่นี่อ๋อแสดงว่า
เขียดหม้อ
นี่ท่านผู้ชมอันนี้คือฮวกเขียดอีโมเนาะนี่หางมันสีดำๆแต่ว่าฮวกกบมันสีโตขาวแบบสุดเลยแบบนี้ นี่
อันนี้แมงเหนียว
อันนี้แมงเหนียวหรือแมงนางงำเอาไปแกงกระแซบคุณยายมาก จ้ะ เอาคือสอนผู้เดียวแต่เก่า
โอ้ยสอนผู้เดียวก็ได้เนาะ
น้ำมันบ่หลายพี่น้องก็เลยสอนผู้เดียวเพราะว่ามันสอนถอยหลังกันเด้
ปวดไปโลก จะได้จะเข่าเข่าจะได้เข่าก็เรื่องของมันสอนไปหน้าเลยเนาะ
เคยเห็นบ่พี่น้อง เอาบ่มีนอนตื่นมาแนมลงทงมันเอาผู้ใดมาสอนเห็นงมๆเพราะว่ายายลุน
สอนผู้เดียวมันก็พาสอนตะเวนแล้ว
สอนทั้งเติบแล้ว
เออ แม่นงัวมาเทียงเองเนาะจัก
แต่ว่าเจ้าของสอนนี่ก็สอนพ่อกินแล้วก็ยาพี่น้องแต่ว่า ถ้าคนอื่นเขามาสอนน่ะ
เรียบร้อย
ถ้าเห็นหลายเขาเจ้าก็เอาหลาย ได้เครื่องกระตาเขาเจ้าก็เอาอืม สอนเครื่องถังเขาเจ้าก็เอา เห็นมีหลายก็เอาหลาย มื้อนั้นเจ๊เจี๊ยบสอนสองบาทแล้ววะ พอถ้วยหนึ่ง มันหลาย เนาะ พอฝนตกมาก็เริ่มอุดมสมบูรณ์ เอาแถวนี้บ่มีอัน บ่เห็นลูกปลาเข็งบ่ พุ่น
จัก
ให้ลุ่มนะ
ว่ามันเคาะ
ให้ลุ่มนะลุงเลิศแล้วเอาเอางามเอากิ่งไม้ไปวางไว้ในน้ำหมองน้ำน้อยๆลูกปลาเข็งหลายหลายมื้อเช้า
เห็นแต่ปลาซิว
มื้อเช้ายายมาแล้วไปเอาไอ้น้ำขอนแล้วมันลูกปลานิลหรือลูกปลาอีหยังแล้วมันลายๆแล้ว แต่พอบ่มีไปเบิ่งแล้วมันเป็นลูก อันปลาเข็ง มันปีนออกจากอันหน้าเบาหมีอะไรพี่น้องอ่าจากสระเนาะมันมาวางไข่พอฝนตกปุ๊บเนี่ยมันออกไปวางไข่ ออกลูกออกเต้าปลาลูกคอกปลาคอเลี้ยงลูก อืม แต่กลัวสิรอดได้ก็ต้องผ่านอุปสรรคหลายๆอย่างว่าจะเป็นมนุษย์ก็ดีว่าจะเป็นฟ้าฝนก็ดีเนาะ เนี่ยให้แถวนั้นก็แห้งไปแล้ว ก็คือ ถ้ามันใหญ่บ่ทันก็คือมันตายพี่น้อง เนาะ ก็เข้าใจว่า อ่า สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม อย่าดราม่าเด้อพี่น้องจ๋า เนี่ย อันไห้นี่ก็เริ่มสิแห้งแล้ว เนี่ย อันไห้นี่ก็เริ่มแล้ว มันมีแต่คลองกลางซื่อนี่ แต่ลูกฮวกหลายอีหลีเด้ แต่ซุมื้อนี่บ่ว่าแต่กินเขาขายพร้อม เขาขายยุบหนึ่งอ่ะ ลูกฮวกยุบหนึ่งอ่ะ สี่สิบห้าสิบบาท เนาะ แต่ว่าแถวเนี่ยนี่อยู่ คันฝนบ่ตกมาอีกก็คือตายเด้ลูกปลา ฝนตกมาจั่งซี้ปลามันขึ้นวางไข่ ปลาซิวก็วางไข่ แถวนี้มีป่าเด้พี่น้อง ปลาขึ้นมาแล้ว แต่ว่าเขตอื่นมันก็น้ำเริ่มแห้งหมดแล้ว แต่นั่นนี่มันก็อยู่น้ำเนี่ยมันอิ่มน้ำเนาะ อันฝั่งนั้นจะเป็นนายายลุน ทางนี้เป็นนาลุงเลิน แต่แถวลุ่มก็บ่มี อันมีน้ำอยู่แถวนั้นก็ดี แต่ลุ่มลงหันไปก็บ่มีน้ำ ปาดบ่มีก็ตั้งแต่ตกมาปีนี้ก็ยังบ่ทันพาเด็กๆอ่าสอนฮวกจักเทื่อได้เห็นแต่สาวร้อยสอนสาววันสอนอำมาลาสอนเนาะก็บ่ฮู้ว่ามันน้อยหลายส่ำใดแต่เห็นแต่เขาเจ้าว่าหลายหลายเนี่ยสอนบัดเดียวนั่งกันเอาใส่ขี้พร้อมติ
โอ้ยมันก็เน่าเลยเนาะบ่ใส่
ก็คือใส่ขี้มันพร้อม
เอาแต่ตัวมันใหญ่สิ
เมื่อแล้วก็ล้างแล้วก็สามารถหมกได้เลยแกงได้เลยนะจ๊ะเนี่ยมันเป็นขาเต้นล่ะ วัฒนาการของอ่าลูกกบท่านผู้ชมนะมันสิออกสองขาหลังก่อนแล้วก็สิออกสองหน้าสองขาหน้าแล้วก็นี่ถ้ามันอันสุดหางหรือว่ามันมีขาครบสี่ขามันน้ำแห้งมันก็บ่ตายมันสามารถไปได้เนาะถ้าว่ามันยังบ่ทันมีขาน้ำแห้งคือมันตายหลายเด้อพี่น้องหลาย
พอแล้วได้สิไปปล่อย
พอแล้ว
เอาแต่ตัวใหญ่มันเลยบ่ได้
ยายลุนพอเลยเด้อพี่น้อง
สิสอนเอาแต่ตัวใหญ่มัน
เพิ่นสอนเอาตัวใหญ่อันนี้คือปล่อยเนาะ
ใส่เอาตัวใหญ่มันก็
ให้มันมีชีวิตต่อไปบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิมาสอนบ่ยายลุนแล้วก็สอนพ่อกินซื่อๆพอหรือว่าสิสอนอีกนี่
คนสิมานะ สอนอีกอยู่
สอนอีกแต่เอาแต่ตัวใหญ่แต่อันนี้ตัวน้อยมันเพิ่นปล่อย
ปล่อย เลือกเอาแต่ตัวใหญ่
อุ้ยลูกฮวกเขียดนี่ก็หลายเนาะ
อุ้ยบ่แล้วเราบ่เห็นเขียดเด้
เพิ่นว่าสิสอนอีกอยู่แต่ว่าเอาแต่ตัวใหญ่บางแน่มันเต้นแซวๆอยู่เอาไปปล่อยไปปล่อยก็ไปปล่อยหม้องน้ำหลายๆนะคันฝนบ่ตกอีกสองมื้อแห้งได้นี่พี่น้องแต่ว่าสอนเลือกเอาเอาตัวใหญ่มันแต่ว่าคนอื่นเขาสอนแล้วเขาเอาเบิดเด้ อันนี้เพิ่นเลือกเอาเพิ่นใส่ขี้เอา สำหรับคนที่กินเนาะพี่น้องก็ อาหารน่ะ แล้วแต่ผู้มัก เดี๋ยวมาดูยายลุนซ่อนนะจ๊ะ เขาเอิ้นสอนแยงพี่น้องเอาทางนี้บ้านที่สอนดิ
แล้วสอนได้ไหมไปเลย
นี่ เอาบ่ได้สอนถอยหลังบ่
ก็แล้วเฮ้ยมันก็ลงห้อยตีนเนาะ
อ๋อ นี่ <laughs> เคยเห็นสอนผู้เดียวว่าพี่น้อง อันนี้เพิ่นสอนนั่งข้างเนาะแต่ว่าถ้าสอนถอยหลังอ่ะ มันสิเหยียบมันสิลงห้อยตีนเพิ่นว่า นี่ น้ำมันเหลือแต่อุ้มในปาดสอนไปแตกสวดสวดลงมันเต้นลง ท่านผู้ชม แต่มืดฝนซุมื้อซุมื้อ บ่ฮู้ว่าฝนสิตกบ่ มันเป็นวิถีชีวิตหากินของอ่า ชนบทพี่น้องจ้าเบิ่งแน่แตกสวดๆแถวนี้หลายคัก เบิ่งแน่นี่ แซวๆอยู่ หากินกับธรรมศาสตร์นะพี่น้อง เดี๋ยวมาดู แต่มันหลายอีหลีคันแม่นอันนั้นน่ะแห้งนี่ แล้วก็ยกขึ้นนี่ มาดูนะจ๊ะ ไม่ได้จกตาปาด สมพ่อเหมือนเขามาสอนจังว่า เขามาสอนสามสี่คนสอนจนว่าจักแถวๆนี่แหละ
ไผมาสอน
สอนลบไปสอนลบมาบ่แม่นได้เครื่องถังบ่มึง เอาเปิดเบิ่งดู พี่น้องนี่เพื่อนบ่ได้เปิดเดี๋ยวมันเต้นออกมาดพุ่นมันเต้นไปนำกันมี
ไปเลย ไปไปมีขาเข้าไป
มึงแน่มันเต้นมันอันนี้ฮั่งก็ออกสองขาหลังเนาะ พี่น้องนี่ นี่ แมงเหนียวก็มีเด้นี่นี่มา
โอ้เหนียวหลาย
พี่น้อง
ขัวกิน
อันนี้ฮวกกบนะจ๊ะ แต่อยู่ตลาดเขาเจ้าก็ขายพี่น้องเนาะ มันเป็นของกินอะ สำหรับคนที่ไม่กินก็ขออนุญาตด้วยนะจ๊ะ แมงอันนี้อุ้ยแมงอันนี้เขาว่าแซ่บเนี่ย
โอ้กยานเลยเองย่านเองบ่กิน
แมงอันนี้พี่น้องมันบ่แม่นตัวบ่งตัวหนอนตัว ปีงเด้พี่น้องเข้าไปมกนี่แซ่บอุ้ย พอมันเหลืองแล้วมันสิน่ากินคือกุ้งเนี่ย เขาเองแม่นจี๊ดฉันบอก
บ่ายบ่ายเองยังบ่ไหว
นี่ท่านผู้ชม
<laughs> อย่ามันครบ
เขากินนะจ๊ะ
กินก็แล้วแต่เธอเองบ่กิน เองก็บ่เอา
บางคนเขาเอิ้นตะขาบน้ำบอกหรือจังใด บ้านเฮาเอิ้นว่าแมงหยังแมงจี๊ดฉันบอก นี่แมงเหนียวหรือแมงนางงามนี่แซ่บพี่น้องขัว มันมาจากแมลงปอนะจ๊ะ แมงปอมันไข่เนี่ย มื้อนี้มันเต้นไปเบิดล่ะ
ต้องมีขา
ท่านผู้ชม สะอ่อนบ่พี่น้องฮวกฮวกกบเนาะอันนี้ส่วนใหญ่มีแต่ฮวกกบตัวขาวๆ
ห วกเอาไปผ่าป่า
ตัวคมขาวอันหางขาวๆแต่ว่าตัวหางดำนี่คือฮวกเขียดอีโมแต่ว่ามันสามารถกินได้เบิดเนาะ
เป็นขาบนมกหัวหัวเขียด
มันขามันเต้นเต้นหนีไปเลยเห็นบ่มันเต้นแล้ว
ไปไปไปได้กันไป ว่ายายบุญก็สิมาสอนมากกับไผแบบนี้
เอา
เราสอนกับไผ กับเอื้อยแล้วน้องแล้ว
ไผสิมาสอนบัดนี้
สอน
ว้ายอย่าสอนไปหลายใด
สอนรถคนอื่นมาเอาในแห่งเบิดเลือกเอาตัวใหญ่
แต่ว่าคนอื่นเขามาเอานะเขาบ่ได้มาเลือกเอาแบบนี้เด้เขาสอนแล้วเขาตักใส่ถังเขาเจ้าเมื่อ
โอ้ ทักชื่อ
สอนตักเมื่อตักเมื่อแต่ว่าตัวใดเขาเอาเขาเลือก แล้วก็ทิ่มเนาะอันนี้เลือกเอาตัวใหญ่มาแล้วก็ปล่อย
กินแล้วนาเฮา
ท่านผู้ชมยายบุญนั่นแมกแยงมาแล้วก็จะมาสอนกับแม่น้องเมยกัน
อันนี้แย่งน้อยสอนผู้เดียวได้อันนั้นแย่งใหญ่สอนบ่ได้ผู้เดียวมันนัก ลูกเหียดเขียดลายขนาด
เออแต่เก้าเนี่ยหัวเขียดบ่ค่อยมีได้อันนี้แสดงว่ามีเขียดอยู่
ปิ่นเขียดโม่ที่ลายบ่จ๊ะ
ท่านผู้ชม
พอแล้ว
อย่ารุนพอแล้วมื้อนี้มันเต้นไปนี่ถ้ามันออกสี่ขาคือมันเต้นไปพี่น้องแต่ว่าอัน
เฮ้ยงัวมาแล้วเดินเที่ยงเองนะ เย็นงัวมาเที่ยง
วงจรชีวิตกบนี่พี่น้องก็โอกาสที่แบบอยู่รอดไปอีกสิบปียี่สิบปีนี่ยาก
คำพ้นมาไว้ใครอยู่
เนาะ เพราะว่ามันมนุษย์กินได้เบิดทุกส่วนของกบพากันมาสอนอีกแล้วตอนฝนตกใหม่มันออกมาผสมพันธุ์กับมาจับกินจับขายแต่พอมันออกลูกเป็นหวก
มีครูให้นะแม่
เขาเจ้าก็มากินเอาไปกินเอาไปขายอีกแต่พอเป็นตัวน้อยสำนีมือเขาเจ้าก็จับกินเด้เอาไปกินเอาไปขายอีกสามารถกินได้ตลอดเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสรอดนะคือไม่กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็บ่แม่นเว้าเด้พี่น้องเว้าละอย่าดราม่าเด้อ
โอ้ยกบ
ท่านผู้ชมเนาะ
กบกบหน่อยฉันไม่จบแสบบ่ได้
มันเป็นชีวิตของบ้านเฮาอ่ะมันก็เลือกบ่ได้หากินตามธรรมชาติบางคนเขาเจ้ามักก็ว่าแซ่บแซ่บแพงไปได้เขาเจ้าก็ซื้อ
ก็แสบเด้อหัว
เดี๋ยวจะพาไปดูอ่ะแม่น้องเหมยซ่อนอุ้ยอุ้ยมันคือล่มแท้
โอ้ยล่มเลยเนาะ
เดี๋ยวไปดู แต่ขันฝนบ่ตกลงมามันก็ตายเด้ ป้าแถวนี้หลายอีหลีแต่โคบๆหลายอีหลีพี่น้อง แสดงว่าปีนี้ก็หลายพอสมควรแต่ว่ามันสิอยู่รอดฮอด มันใหญ่บ่ แต่ว่ามืดฝนนี่พี่น้องมืดมืดพุ่น ฟ้าห้องหึมๆอยู่
อย่าจับเนี่ยนะมันเช่าบ่ลงฟ้าเออ เช่าแน่นี่
แยงมันกว้างโพดอันนี้แยงห้าเมตรหกเมตร เดี๋ยวมาดู แต่ยอมรับว่าหลายพี่น้องหลายหลายบุญยับออกดูบุญ
พี่น้อง
ป้า
พี่น้อง
มีแต่หัว
สมพอเหมือนนั้นมีคนนอกเขาเขามาสอน
ลบไปลบมา
สอนลบไปลบมาสอนลบไปลบมาสอนเบิดสุให้นะจงใส่ได้เป็นถังพุ่นล่ะ
ลบไปลบมา ร้อย
เขาเจ้าเอาคันได้หลายเขาเจ้าก็เอาไปขายดิพี่น้องนี่เห็นบ่มันเต้นหนี้แซวๆเลย นี่ อืม เมื่อไหร่พี่น้องมีตัวใหญ่มันออกขาไปแล้ว เมื่อไหร่หัว ถามว่ามันกินอีหยังหัวมันก็กินขี้ตม กินอัน น้ำอันนี้แหละปุ๋ยคอกเนาะขี้งัวแห้ง
เอาโลดอันนี้ก็ได้ หวกนี่เลือกเอาตัวใหญ่มาแล้วก็ปล่อย
แม่ง เลือกเอาตัวใหญ่มันยายบุญเพื่อมันเต็มมันเต้นหนีหมดแล้วท่านผู้ชม มันมีขา
บ่เฮ็ดได้ป้อนใช้ป้อนใช้ใช้ขี้ได้ยาย มันก็เน่าตัววะ
ยายบุญแล้วเราเก็บเอาเก็บเอา
ป้อนใช้บ่โต
เนาะก็ถือว่าหลายเด้พี่น้อง สอนนั้นสองสามบาทคือพอกินยายรุ่นแล้วพ่อหรอบ่
พอกินแล้วก็พอ
สอนพอกิน
คนอื่นที่เขาสอนเขาบ่พอกินเอาใช้จนเบิด
แต่คนอื่นน่ะได้หลายเขาเอาหลายเด้
ถ้ามาสอนพอกินแล้วเขาก็พอ
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็บ่อยากให้คนคนนอกเขามาสอน เนาะ พอเขามาสอนแล้วเขาเอาหลาย
มีหลายหลาย
เอาไปขายพร้อม
ขนาดพอกินแล้วจัง
ถ้าเขาเจ้าเห็นสอนว่ามันได้เดี๋ยวเขาเจ้าก็มาสอนบ่อยได้บัดนี้
พอกิน
ที่นี่น้ำมันแห้งมันเลยสอนได้เนาะเมื่อนั้นนี่เต้นออกมาแซวๆมันออกขาแล้ว อย่าเอาหลายเด้อ
เอาพอกินนั่นแหละ
เอาประมาณถ้วยหนึ่งพอ แนวกินเขาก็มีอยู่ ปล่อยมันมีชีวิตรอดเนี่ย แต่ว่าให้ทั้งลุ่มมันกกกระเดาน่ะ
น้ำขอนบอก
ลูก ลูก ป่าเข็งนี่บักหลายๆหนึ่ง
เออบริษัทมันปล่อยแล้วน้ำแห้งปลาจาก
ลงไปทั้งพูนมีแต่ลูกปลาเข็งมันออกจากนี่เรา
จากน้อง
เมื่อนั้นนะมันออกนั่นนี่พี่น้องบ่มีมายืนเบิงมันปีนขึ้นมาแซวแซวเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ปลาเข็งหน้านี่แหละบ่แม่นปลาเข็งอัน พันปล่อยดอก ถ้าเป็นปลาเข็งปลาคอปลาดุกนะมันมันบืน ฝนตกใหม่มันก็ออกมาวางไข่ แต่ว่าย่านแต่ฝนถิ่มส่วงเนาะฝนตกบ่ต่อเนื่อง ฝนถิ่มส่วงน่ะคือมันตาย
ชวนมาปล่อยเข้มน้องค่ะพี่ได้นำโซลาร์เซลล์พอได้ถึง ปล่อยยายปล่อยปล่อย
ปล่อยคือเก่าแล้วบ่ได้ขังมันก็ หนีคือเก่า เลือกเอาตัวตัวใหญ่มันเด้อนี่ สมพอจังเห็นแต่อัน
ที่ปล่อยลงน้ำลายพี่
ปล่อยลงพี่เร็วๆ
ยังกระกวงทะเล
ยอมรับว่าลูกหวกหลายพี่น้องแต่ว่ากบแถวนี้มันหลาย อ่าช่วงฝนตกในห้องแซวๆเขาจับไปขายเท่าไหร่
ไปลงไปชนทั้งให้มันขอนผู้ทั้งน้ำลายเอาไว้ให้มันใหญ่
ไปสอนทั้งน้ำน้ำแห้ง
น้ำมันสิ
อู้ทั้งลุ่มนี่อย่าไปสอนนั้นมีแตะลูกปลาเค็งเดี๋ยวมันตาย ลุงเลินเอา เอา
บ่มีบ่
เอาง่าไม้ปกไว้อยู่ แต่ว่าตัวที่มันเกิดก่อนมันก็ออกหางมันก็สุดหางมันก็ไปแล้วได้พี่น้อง มันก็เต้นหนีแล้ว ยังเหลือแต่ตัวที่มันอัน บ่ทันได้ออกขา เบิ่งแหน่อันมือก่อนนะให้แถวนี้ก็มีน้ำแห้งหมดแล้วก็คือตาย อันนี้ก็คันฝนบ่ตกนี่บ่เกินสองมื้อสามมื้อแห้ง ยายรุ่นละพอแล้ว
โอ้ยพอพอแล้ว
แล้วเอาประมาณถ้วยหนึ่งแล้วก็พอแล้ว
ให้ที่สอนได้
เอาพอกิน แต่ว่ามันสามารถเฮ็ดอ่าได้หลายอย่างพี่น้อง เอาไปหมก เอาไปแกง เอาไปแกงใส่หน่อไม้ส้ม ใส่ใบผักอีเลิศใส่ใบผักอีตู แต่ว่าให้หน้าที่ไถหุดแล้วเนี่ยมันมันสอนง่ายเพราะสอนตามร่องกลางมันมันจะมีคลองกลาง
สองบาทก็พอแล้วเนาะยายเอา
ก็บ่อยากให้เขาเอาหลายดอกพี่น้องมันแบบ เนาะอยากไว้ให้มันใหญ่แน่
เออเบอร์ออกไป โง่มา ไปไปผูก
พอแล้วบ่ยายรุ่น ยายรุ่นพอแล้วเราสอนสามบาท
ข่อยก็พอกินแล้วข่อยก็พอแล้วข่อยบ่ได้หลายดอกข่อยคิดอยาก
กับภาวนาให้ฝนตกลงมาแห้งๆอยู่พี่น้อง นี่แหละเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ วงจรกบเขียดมันจัง บ่หลาย บางทีก็ฝนถิ่มช่วง ฝนตกบ่ต่อเนื่อง น้ำขอนมันก็ตายเด้ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวเบิ่งดูป๊าดแมงข้าวสารก็กินได้เด้พี่น้องแมงข้าวสารก็เอาไปขั่วไป
แม่งแม่งเหนียวนะแยกขัวมันจังแซ่บ
เบิ่งแหน่ท่านผู้ชม โอ้ยเป็นหยังกบตัวใหญ่ไป
เจ็ดจีน่าอือ
จะแม่นตัวใหญ่
เหนียวกระลายได้
ป๊า ดท่านผู้ชม
เหนียวกระลายได้ เหนียว
เบิ่งแหน่มันเต้นมันเป็นขาไปแล้วเนี่ยหางเก่าสองขา
บ่สอนให้คือบกแม่งเหนียว
ตัวมันใหญ่เบิ่งแหน่ท่านผู้ชมอันนี้คือหวกบ่แม่นปล่อยบ่แม่นเลี้ยงกบนี่พี่น้องธรรมชาติแต่หลายคนว่าหลายปานนี้บัดยามมันเกี่ยวข้าวคือบ่เห็นขุดกบได้
ปล่อยอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
ก็จักมันไปไสพี่น้องจ๋า
ก็มีบ่หลายโต
ได้ตัวกบมาก็มาปล่อยอยู่เด้อในน้องนี่
มันไข่ละโตแล้วมันก็ลายแล้วหัวมันแฮะ
มันก็ออกมาไข่
เขาก็กินน้ำแน่ขายน้ำแน่ท่านผู้ชมเอ้ย
เห็นเนี่ยนี่บ่แม่นไผจักชอนก็มาชอนได้อพี่น้องห่วงอยู่ได้นี่
ห่วงสุพอแล้วมื้อนั้นเขาสอนจนว่า
ใครมาสอน
<laughs>
บ่แม่นได้หาบเมื่อบ่จักจักเข้ามา สามสี่ คน
เฒ่าแต่
บอกบ่ได้
คันไม่เฒ่าแต่นะเราขายมาตัดปลาลาดเรา
อืมท่านผู้ชมเอาผ้าเก็บเก็บเอาตัวใหญ่มัน
ให้นั่นผู้ใดลง
เลือกเอาตัวตัวใหญ่เนาะแต่ว่าสอนในบาทละถ้วยพุ่นหลายอีหลีเด้อพี่น้องนี่ตัวใหญ่มันก็เต้นไปนี่มันออกขาแล้วมันถ้ามันออกสี่ขาแล้วมันสามารถเอาชีวิตรอดถึงว่าสิบ่มีน้ำมันก็ไปได้แล้วมันเป็นตัวกบแล้ว
หยังคือเต่าเขาไปอาบเต่าตรงนี้คือไปเขี่ยเต่าคือมีฐานดังไฟ
แม่นบ่
เบิ่งในพี่น้องเอาผ้าเอาไว้ไว้คือบ่เก็บเอาเก็บเอาหล่นมาใส่เพื่อนเดี๋ยวตัวที่เหลือมันสิ
มันบ่ตายไว้ดอกมันเครื่องบกเครื่องน้ำอ่ะเด้
ตายแดด กบเป็นสัตว์เครื่องบกเครื่องน้ำนี่พี่น้องมันอยู่น้ำก็ได้อยู่บกก็ได้เป็นสัตว์เลือดเย็นยายรุนละเมื่อแล้วเรามาสอนผู้เดียวแล้วเอาถ้วยหนึ่งแล้วใส่เอาแล้วแล้วเมื่อพอกินแล้วแล้วว่า
คนก็
คันสิเอาไปหลายก็จักสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะ
พอคือกันแหละ สวนสองบาทยายนี่นะยายละมัก
น้ำกำลังคอนกำลังแห้งที่นี่สอนแห้งไรแต่โคบโคบแถวไฮลุมมันกกสะเดาลงไปนะมีแต่ลูกปลาเข็งยังน้อยๆยังแต่มืดฝนมาแต่ละมื้อก็บ่ตกเด้เนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่น้องจ๋าก็สิให้เบิ่งพอส่ำนี้เนาะเดี๋ยวสิขอเก็บภาพบรรยากาศแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่อนุอนุรักษ์ไว้เนาะตัวใดรอดก็รอดไปบ่ว่าสิจากฝีมือมนุษย์หรือว่าธรรมศาสตร์ก็ดีก็เพราะเป็นกันนั่นแหละพี่น้องธรรมศาสตร์กับมนุษย์เพราะธรรมศาสตร์ซุมื้อนี้มันก็โหดร้ายอยู่โดนๆฝนยังตกเทื่อก็คือสาเหตุปีใดที่ป่าบ่ค่อยหลายนี่แหละบางเทื่อน่ะป่าน้อยมันกำลังมีชีวิตอยู่ฝนบ่มาแล้วมันก็ตายแห้งเบิดน้ำขอนและกลัวสิมีชีวิตรอดน่ะก็หนักพอสมควรเนาะไปแล้วพี่น้องอย่าเว้าหลายๆสบายดี
สบายดี
เลือกเอาแต่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่สิปล่อย
ปล่อยก็สิเอาแต่พอกินเนาะ น้ำมันกำลังขอน